ทุกคนหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานวันนี้เราก็จะมารีวิว skin ของ Veera กันนะครับ นี่คือเป็น skin ของ Valor Pass season ที่ ยี่สิบเก้า บอกเลยว่าภูมิใจมากดูดูดู นี่ก็คือ skill หนึ่ง ก็คือยืนหนึ่ง ยืนหนึ่งเลย หลังจากที่เราเคลียร์ creep wave หนึ่งเสร็จแล้วนะ เราก็จะวิ่งขึ้นไปช่วย carry เนื่องจากนางอยู่คนเดียวนางน่าสงสารมาก ก็ช่วยช่วยนางไปแล้วก็ทุกคนดูนะ skill สองนะ ทุกคนคิดว่าสวยดีไหมครับ
This shirt's
ส่วนตัวคิดว่ามันสวยมากเลยนะ
First blood!
Don't move a muscle.
เราคิดว่าสู้ไม่ได้นะทุกคน เราก็เลย flicker หนีมัน แต่ความจริงเราคิดว่าเราน่าจะสู้มันได้ แต่เราก็ไม่ท้อถอยไง เราไม่ท้อถอย เราคือ เอ่อ นักสู้นะ เรามีเลือดนักสู้อยู่ในตัว นี่นี่นี่ดูทุกคนดู เหมือนมันจะได้นะ มันจะได้ โอเค รอดไหมเนี่ย
On my way. Let's do this.
ต่อไปก็จะเป็น skill ulti นะทุกคนดูนะ
Dragons.
ก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน พุ่งออก มา
You have defeated an enemy! Double kill! Ultimate!
Flicker โยกไปหนึ่งที โอ้โห มือกูนี่ก็ใหญ่เหลือเกิน
On my way.
Onslaught!
Sure.
Attack enemy Dio-chan. Shut down!
อ๋อ จังหวะเมื่อกี้แบบเสียดายมากเลยครับผม
An enemy has been defeated. Ultimate.
Ultimate is not ready.
ทุกคนครับคือซานิสมันสู้ต่อมันไม่ยอมกลับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบเล่นกับคนที่เล่นไม่เป็นหรือว่าเล่นกับบอทนะ
Onslaught. An enemy has
หรือว่าซานิสเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าผมไม่มี skill สองเมื่อกี้
Ultimate. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Bloodbath.
ส่วนตัวแล้วผมคิดว่า Veera เป็นฮีโร่ป
Your tower has been destroyed.
ระเภท mage อีกตัวหนึ่งที่ damage ค่อนข้างแรงมากเลยนะครับผม แต่ว่าเวลาผมกด rank ผมก็ไม่ค่อยเจอหรอก แต่ว่าก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาไปลง rank น่าจะสนุกดีเหมือนกัน ส่วนเรื่องของ skin นะครับก็
On my way.
ส่วนตัวคิดว่าสวยดีนะ
Your team has destroyed a tower.
อันนี้คือจะเดินไปเช็คพุ่มนะ แต่ว่าเจอฟินิกซ์พอดีก็เลยแบบ จัดไปเลยดีครับ ไม่มีปานีอะไรแน่นอน รู้เหมือนแล้วแบบ เหมือนเจอคนไม่ค่อยโหดอะทุกคนก็ไม่ค่อยเร้าใจเท่าไหร่ แต่ว่าก็ดีแล้วแหละจะได้เป็นแบบชนะง่ายๆนะ ดูดีทุกคนแบบคิวง่ายเกิน ว่าเป็นเพราะเกมเรานำเยอะเกินไป อันนี้ก็ไม่รู้นะทุกคน แต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเกมนำแหละก็เลยแบบ ง่ายแบบนี้
An enemy has been defeated. Legendary. An enemy has been defeated.
Pursue the enemy.
Double kill. Your tower has been destroyed.
มาลอดก็เป็นฮีโร่ตำแหน่ง fighter อีกตัวที่น่าลองเล่นนะครับ เพราะว่าปาดแรงมาก skill หนึ่ง
An enemy has been defeated.
ตัวนี้ก็เห็นคนนำไปลง rank ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ
Let's do
An ally has been defeated. Legendary!
Ultimate is not ready.
Legendary! Your team has destroyed a tower.
Retreat! Ultimate is not ready.
An ally has been defeated.
Those poor souls. Sure.
โอ้ อันนี้คือโดนล่อแล้วนะทุกคน ระวังตัวด้วยถ้าเจอแบบเนี้ย เจอบ่อยมาก เวลาเล่น ก็ต้องระวังตัวกันให้มากๆนะครับ ต้องแบบว่าหัวไวนิดนึง
Tower has been destroyed. Enemy onslaught. An ally has been defeated. Enemy bloodbath.
คือเรามีความกังวลว่าป่าเราเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เราก็เลยแบบว่า กระตุ้นนิดนึง กระตุ้น กระตุ้นให้เขาแบบกดดัน ก็ไม่ใช่อะไรนะครับ ขำๆ คือที่เรากล้าพิมพ์แบบนี้นะครับ ก็เพราะว่าซานิดเป็นเพื่อนที่มากับเรานะครับผม มาเล่นด้วยกัน ผมนี่แหละเป็นคนเชิญมา ก็เลยกล้าพิมพ์ ถ้าเป็นคนอื่นก็จะบอกดีๆนะครับ ไม่ชอบแบบว่าไปด่าเขาไปอะไรอย่างเงี้ยเขานะครับ แบบว่าอาจจะทำให้เขาไม่มีกำลังใจในการเล่นนะครับ ต้องระวังตรงนี้ด้วย เขาอาจโยนเกมได้ คือที่เห็นพิมพ์กันอย่างนี้ก็คือแค่หยอกๆกันนะครับ ก็คืออยากให้เพื่อนในทีมตกใจเล่นขำๆ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เหมือนฝั่งตรงข้ามจะเริ่มเกิดแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้ก็เกมเริ่มตึงแล้ว เริ่มมีความกดดันขึ้นมานิดนึง แต่ว่าก็ต้องแบบมีปฏิภาณไหวพริบกันนะครับ เวลาเล่น ระวังโดนตบกันด้วย
In middle lane. Keep an eye on Slayer.
Shut down. Double kill.
I'm too Sure.
Triple kill. Bloodbath. Aced. An enemy has been defeated.
Kratos has been defeated.
Dominating.
Kratos has fallen into the abyss.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ก็จบลงกันไปแล้วนะครับสำหรับการลองเล่นสกิน Veera nightmare kiss นะครับ เป็นสกินของกิจกรรม valor pass ซีซั่นที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็สามารถได้รับตั้งแต่เลเวล ยี่สิบ เลยนะครับ เป็นสกินที่สวยมากนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะสวยกว่าทุกสกินของ Veera นะ ส่วนใครที่อยากได้นะครับ ก็ต้องเปิดคัมภีร์ขั้นสูงก่อนนะ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ หรือถ้าใครมีอะไรจะนำเสนอหรือว่าบอกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ